สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอสูตรอีกหนึ่งสูตรนะครับของเลขวิ่งบนล่างนะครับ ถูกมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดแต่ไม่ซ้อนนะครับ ก็จะมีพลาดไปหนึ่งงวดนะครับที่ไม่มา ดังนั้นก็จะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หกแล้วนะครับที่ว่าถูกนะ งวดวันที่หนึ่งก็ได้เลขหนึ่งนะครับ ถูกเป็นหลักหน่วยบนนะครับ เราก็มาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ งวดวันที่สิบหก สิงหา สองห้าหกสามนะครับ วิธีคิดก็คือนำหลักหน่วยบนนะครับมาบวกกับหลักสิบล่างนะครับ หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์นะครับ ได้ผลลัพธ์เป็นเลขวิ่งบนล่างก็คือศูนย์นะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาศูนย์จะมาบนหรือจะมาล่างหรือจะไม่มานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ